วันนี้แม่แต่งตัวกลมกลืนเป็นอาจูม่าไหมคะเนี่ย แล้วก็มาจ่ายตลาดที่เกาหลีได้เลยใช่ไหมคะ
Plastic Family
วันนี้ก็จะลองทำอาหารไทยดูมั่งค่ะ อันนี้คือซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้านเขานะคะ ก็จะมีของเยอะแยะอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะคะว่าจะซื้ออะไรกันบ้าง เราช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ เตรียมกลับบ้านเดี๋ยวดูทางนี้สิคืออะไรเอ่ย
ไหนบอกว่าเสร็จแล้ว
ยัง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  เดินกลับบ้านแล้วนะคะเด้อเห็นเสื้อร้านนี้ชอบใจ
แม่เราไม่ซื้อแล้ว
อ๋อได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ลูกให้ไปสี่หมื่นวอน ก็เหลือทอน สองหมื่นสามพัน วอน อย่าหลงว่าเป็นบาทนะคะค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำข้าวมันไก่นะคะ เราก็เอาข้าวมาวางนะคะ ข้าวให้เราหุงไว้แล้ว ใครจะไปเชื่อนะคะ ว่ามันจะน่ากินขนาดนี้ค่ะ แล้วก็เอาไก่มาค่ะ หนึ่งชิ้น คนละหนึ่งชิ้นค่ะ อือหือ เห็นไหมคะว่าน่ากินขนาดไหน เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวมันไก่นะคะ จากเกาหลีค่ะ ดูสิคะว่าน่าทานขนาดไหนทุกคน น่ากินมากเดี๋ยวขอชิมนะคะ
อืม
รสเวอร์
อืม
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 อร่อยจริงๆ
ไม่ได้ไม่ได้ทำศัลยกรรมนะ
ทำศัลยกรรมอะไรเนี่ย
ศัลยกรรมนิ้วแม่ไงเป็นอยากจะเป็นเชฟตอนเช้าลูกสาวคนเล็กเป็นไงคะเลือดมันไหลไม่หยุดอะค่ะ
น้องเบลหลอกแม่มาเนี่ย ทำอะไรถามจริง
ก็เย็บ
ถามจริงน้องเบล
จริง
มันเกินไปแล้วมั้งเนี่ย
ถ้าสมมติว่าเขาให้ยาแล้วแม่หลับไปเลยตื่นมาอีกทีหน้าตึงอะ
ก็ดีสิ
จริงป่ะ
จริง
ไปได้บอกหมอ
เฮ้ยไม่ต้อง พอแล้ว
ทำไมอะ
แม่สวยพอแล้วค่ะ แม่สวยพอแล้วค่ะ
มองกล้องด้วยสิ ใจเราดูต้มเต้นต่ำๆนะ
ใจกระโดดตุ่มตุ่มตุ่ม
คอนฟันโดนะโมนะโม love you love you
ไม่ใช่แบบนี้นะ
อยากเป็นให้ไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักแต่หนู
เจ็บ
หลอกแม่มาเนี่ย
จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว
ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
หนูไม่มีมนต์วิเศษ หนูมีก็แค่หัวใจ
ใจกระโดดตุ้มตุ้มตุ้ม
ว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจ
ใจกระโดดตุ้มตุ้มตุ้ม
พอเสกให้รักได้ปะ